ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox ใน map Brookhaven กันนั่นเองวู้ฮู้ก็เพราะว่าแบบ Brookhaven มันก็ห่างหายไปนานนะครับ ก็อยากมาเล่นบ้าง อุ้ยหวัดดีทีวีแมน แล้วผมก็สุ่มมาเจอรถเอ้ยไม่ใช่เจอคนไทยอะไรเนี่ยควยอะไรเออรถวินได้ เออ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 เดี๋ยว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 เรื่องเรื่องของครูรถไถหนักมาก ใครหักคะอืมครูอยากตายไหมเออแต่คำแม่งแบบโหประมาณเด็กปหนึ่งปสองนั่นเนี่ยพิมพ์แบบไม่เป็นเลยหยกที่นัดทิวโอ้หวัดดีสไปเดอร์แมนเจ็บตูดตาย โอ้ my god อะไรครับเนี่ย อุ๊ย อะไรอะอะไรอะอัปเดตมาใหม่อะพิมพ์ดิผมจะพิมพ์ว่าดีครับฟู่เอาเอ่อถ้าเห็นคำไม่ดีก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผมเซ็นเซอร์ไม่เป็นจริงๆนะครับ ดีครับฟู่ดีครับฟู่เซิร์ฟนี่เถื่อนจริงๆเว้ยดีครับฟู่ฟู่ฟู่ไม่มี เอฟ ซี เลยอืมอ้าวนี่ก็คาปิบาร่า อีซี่หกมันคืออ๋อร่างนี้นี่เองซึ่งนี่นะคะคอนเทนต์ที่ผมจะทำก็คือตายอะไรอะฟู่ตายอืมวิแต่งตัวน่ารักนะเนี่ยทำไมพวกนี้มันแต่งตัวน่ารักกันจังวะเออผมแต่งตัวไม่เห็นน่ารักเลยเอ้ยแฟนผมชื่ออับดุลลขยี้ใบเอ้ยทำไมพวกนี้มันตัวสูงกันจังวันนี้อะเฮ้ยแล้วพวกนี้มันโอ้ไม่นะจะมันจะไปกันละภารกิจของเราในวันนี้นะครับก็คือการปล้นบ้านคนเว้ยมาหาเหยื่อเลยเจอละมามีบ้านของคนไทยอัพเปล่า อืม เอาบ้านหลังไหนก่อนดีนะ งั้นผมจะเอาเป็นบ้านหลังนี้หลังแรกละกัน บ้านหลังตั้งใหญ่เนี่ย น่าจะสนุกนะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะทุกคน อ่ะ แค่นี้เองเหรอ กระจอก ฮึ่มๆ ถุงอยู่ไหนวะ นี่ไง เข้าไปสิวะ เข้าไปสิ เออ ตู้เซฟอยู่ไหน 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 ในห้องน้ำ ปึ๊บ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 อารัมตับเป็ดออกล่าเฮ้ยนี่ไม่มี อืม อันนี้ เออ อุ้ย แต่งตัวอยู่ ฮะ เดี๋ยวนะ เจ้าของบ้าน อ้า ไม่ ไม่ ผมทำไม่สำเร็จบ้านหลังแรก อุ้ย เอาใหม่ อุ้ย คุณหญิง อะไรหรอก คนมีบ้านอีก สามหลัง ชิวแล้วไง อาดัมตะเป็ด อาดัมตะเป็ด เฮ้ย เข้าสิ เฮ้ย เออ อันนี้ตู้เซฟอ่ะ โอ้ รู้เลย เฮ้ย อ่ะปึ๊บ นี่ไง อ้าว นี่จะให้ขโมยง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เอาจริงดิ เดี๋ยวมันให้ขโมยง่ายเกินไปหรือเปล่า โอเค แกแหละ บ้านหลังนี้มันก็ง่ายเกิน หืม สีชมพูมุ้งมิ้งเชียว โอ้ โดนแบนดูดิ ไปก็บ้านหลังนี้ โอ้โห สองคนนี้อีกแล้ว ขี่รถอีก บ้านของพวกเขาเปล่า บ้านของใครไม่รู้แต่ที่รู้ไม่รู้ว่าตู้เซฟอยู่ไหนบ้านหลังใหม่ จำไม่ได้นะ ไม่ค่อยได้มาเล่น Brookhaven สักเท่าไหร่ อืม ขาวจั๊วเลย โอ้ย ห้องแวววาวมาก เฮ้ย ไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรกันวะเนี่ย ว้า โอ้โห ตกใจ พวกนี้มันเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแบบ ปิดตู้เซฟเนี่ย โอ้โห ไม่มันเลยอ่ะ ผมต้องย้ายเซิร์ฟมาเนี่ย มาบ้านหลังสุดท้ายนะครับ อืม เฮ้ย อัปเดตใหม่ตัวอักษรอะไรก็เปลี่ยนไปหมดแล้วเนี่ย เข้าไปสิวะ เข้าไป เออ บ้านอะไรวะเนี่ย ชั้นล่าง อุ้ย เฮ้ย เชี่ย โคตรสวยเลย ว้าว อืม ไป ขึ้นไปชั้นบน อุ้ย มีมีใครใช่ไหม ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้นอกระเบียง บ้านหลังใหญ่เกิน เนี่ย ห้องน้ำโอเคไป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 เจ้าของมาอยู่บ้าน หืมหืมหืมอ้าว ออกเกมซะงั้น อืม ยังมีบ้านอีกหลังหนึ่งให้ปล้น แท้แด เสร็จโจร โอ้โห บ้านหลังนี้โดนแบนไปเสียดายมาก โอ้ ว่าจะได้ใครถามไม่ทราบ เอ่อ คนครับ อืม ไม่ต้องตอบอะไรมาก โอ้โห บ้านเติมอีกแล้ว เซิร์ฟนี่มันมีแต่คนเติมมันเนี่ย อืม ไปไปไป ไว้ตก ปุ๊บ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  โอ้โห เมด น่ากลัวว่ะ อ้า ไม่นะไม่ โดนเตะทิ้ง ทำไมทุกคนช่างใจร้ายกับผมแบบสนี้ อย่าเซิร์ฟครับ บ้านหมดแล้วไม่มีให้ปล้นละ ก็ประมาณนั้น บาย ขอไม่ ขอไม่ให้ใช่เซิร์ฟเดิมนะ ไปไปไป let's go โลสกิตครับผม Oh my god แบตเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จอยเซิร์ฟเวอร์ ยินดีต้อนรับสู่บูเฮเว่น บูฮาเว่นปะหรือว่าเฮเว่นน่าจะเฮเว่นนะ เห็นเขาเรียกบ่อย นี่ผ่านมาแค่แปดนาทีหรือเนี่ยเก้านาทีแล้วสิ ไปดูเหยื่อผู้โชคร้ายกัน โอ้ย บ้านเยอะ อะไรอะชื่ออะไรนะ เวอร์เวอร์เวอร์อะไรไม่รู้ อืม แต่ขออนุญาตปล้นบ้านหลังนี้เป็นหลังแรกเลย อือหือ จุบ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 ขอเถอะ ขอให้อย่าเปิดตู้เซฟทิ้งไว้ มันไม่สนุก อ้าว แพนเค้กครับ ชื่อจริงไอด้า อุ้ย เปลี่ยนร่างวันนี้ เปลี่ยนร่างวันนี้นะครับผู้ เรือ ดำตับเป็ดเหรอ <laughs> พิซซ่าเปิดใหม่บ้านหลังที่สิบห้า เฮ้ยเคงับดีกว่าเออ นี่นี่นี่คนไทยครับคนไทย ได้เย่ คนสมัยนี้ เดี๋ยว ขอ ไป เอา ปล้น บ้านคนก่อน เดี๋ยวขอไปปล้นบ้านคนก่อนเดี๋ยวเราจะไม่ปล้นบ้านเขานะครับ เดี๋ยวขอไปปล้นบ้านคนก่อน <laughs> เฮ้ยมีคนเข้ามาบ้านไหมเฮ้ยเอ้ยประตูไม่ล็อก ไอ้ยา เงี้ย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  หืมใช่ บูอะไรตะเป็ดวุย เฮีย ตู้ งะ easy เกินไปแล้ว เป็นเจ้าของบ้านที่งูเหงามาก เฮ้ยแล้วรีบเอ่ม รีบปล้นรีบไปอันนั้นดีกว่า รีบปล้นรีบไปกินพิซซ่ากัน ประตูไม่ล็อกอีกต่างหาก โอ้แต่งตัวมันเลย ปุ๊บ ตู้เซฟบ้านหลังนี้อยู่ไหนวะ เออ ตู้เซฟบ้านหลังนี้อยู่ตรงไหนนะยังไม่มีอ่ะ เฮ้ยจำไม่ได้วะไม่ปล้นละ อืม โทษนะครับ พี่ ไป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 แล่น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  แล่นนี้แล่นนี้ เฮียออกไปสิวะ เออ บ้านหลังที่สิบห้าไหนดูสิพิซซ่าหรือเปล่านี่ไงร้านพิซซ่า ค่ะคุณพ่อหญิง ห้องเช่าค่ะ เฮ้ออะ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  ห้องเช่าแต่ผมจะปล้นไง ปัญหาไหม ในเมื่อหน้าบ้านมันเข้าไม่ได้ก็ต้องเข้ากันหลังบ้านสินะ คนที่แบบเขาเขาพาเล่นกันไปเนี่ยโอ้โห ดิคนมันเยอะ อืม นี่ มีคนอยู่โอ้โห กดก่อน เย้ ตู้เซฟโว้ ตุ้ม ตุ้ม มีคนอยู่ กันละครั้งหนึ่ง อืม ไหนวะไม่เห็นมีคนเลย โอ้เจ้าของบ้านก็นิ่งเกิน แล้วก็ออกทางหลังดีกว่า โอเค let's go easy boy easy โอ้ ปืนไฟฟ้าเหรอ โอ้โหไททันคอมเอ้ย ไททันเออ ไททันคาเมล่าจากไหน มา ไหนดูดิ อุ้ย Baby Shark นี่มัน เอฟ ซี ฉลามปะเนี่ย ดี ใครจะซื้อ ขอเช็คเซิร์ฟแป๊บหนึ่งนะ นั่นไง ว่าแล้ว ว่าแล้ว อ่า โอ้ไม่ อืม ไม่ใช่คนนี้ โอ้ นี่ไง <laughs> นี่มัน อือหือ โอ้ my god โอ้ไม่นะ อ่า แป๊บนึงถ่ายคลิปอยู่ อืม ขอพิซซ่าหนึ่งชิ้นครับ มา แปะแปะ ขอพิซซ่าหนึ่งชิ้นครับ ขอ พิซเอา พิซซ่าเขียนไงวะจำไม่ได้ละ ดื้อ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  พิซซ่าเขียนไงนะจำไม่ได้ พิซซ่าเคเขียนไปละ โอ้ย เอาคำหาย โอ้ย พิซซ่า ขอพิซซ่า ขอพิซซ่า ครับ ขอพิซซ่าครับ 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 สามสิบห้าบาท นี่เป็นเงินที่ผมไปไปปล้นมาครับ หนึ่งร้อยบาทเอาเงินใส่กล่องไหม <laughs> ออกไป เฮ้ย ไอ้ไข่ดาว ไม่ครับ อืม เสมอนะ อะไร เฮ้ย ไม่ได้คุยกับสาว โอ้ย แม่ง ซ่าเฉยๆ ผมมาซื้อพิซซ่าเฉยๆ พิซซ่า อืม ซื้อพิซซ่าเฉยๆ พิมพ์ไปเลยว่าไอไข่ดาว ไอ ไข่ดาว ไอไข่ดาว จะไม่บอกนะคะว่าเป็นใคร ฮะ หนึ่งร้อย ฮะ อะไรนะ เป็นแฟนกันไม่เลยเหรอไหนดิใครวะ โอ้โห ผู้ชาย เบคอน ไปสร้างบ้านไปเดี๋ยวตามไป อืม จะปิดคลิปแล้วกัน จะได้รู้แล้ว จะปิดคลิป จะปิดคลิป นะครับทุกคน อึ้งกันเลย ถามว่าฮะอะไรกินอะไรกินอะไร กินอะไรก็ได้ มาสมัครเป็นพนักงาน เดี๋ยวผมพิมพ์ว่า งั้นเอาพิซซ่าสอง โอ้ ผมจะพิมพ์ว่า มาปิดคลิปด้วยกันไหม ปิด คลิปด้วยกันไหม ด้วยกันไหม เอ้ย กันไหม มาปิดคลิปด้วยกันไหม มาปิดคลิปด้วยกันไหม โอเค โอเค มามามา นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้ อ้าว หวัดดี อ้าว ไม่ได้คนไหนอ่ะ ไปแล้วนะคะ ฟูทุกคน เย้